สองหนึ่ง ไป
ไปลูกไป โอ้ ลงได้เด้อนี่ อึ่งไข่เปลี่ยนคอกบ่นี่
โอ้ย หายเลยบัดนี้
หมูเปลี่ยนคอก
ไปออดลาด
บ่กล้าไปเลยดอก
ไปแล้ว
ดำแล้ว ดำปื้อ
โอ้ เปิดสูงเลยวะ โยกออกแล้ว
เลียนแล้ว
ปุ๊บ เลียนออกไปอีก ไปทางไหนน้อง
เลียนดีเลย
มองอีกทีนึงวะ
โค้งขึ้นไปอีก
เออ เบรก เบรก
ผมว่าตัดหัวเด้อ
มันนอนบ่ได้
นอน นอน นอน
เอานอนอยู่สูงบ่ได้ สิบ่ได้
เบรกจึกแล้ว ลงมา
สิมาสู่พญาเลี้ยงไหนจักมื้อได้บ่เด่น เฮ้ย มื้อใดก็สิให้แต่เล่าเว้ย
โอ้ เบาของเราอยู่เว้ย
โอ้ย กันไปตัดอยู่สูง กันไปบ้านอยู่สูงบ้านกันได้ 200 เต้น
ราคาอยู่ดอกเบิ่งแล้ว
เบาได้
มองอยู่เห็นอยู่ ดำปีๆ
เบาเสือเบา บาบ บาบเลยเบาไฟ
มาเปิดทั้งมาตำ
โอ้ย ข่อยแพ้มัน แต่ว่าจักไฟแล้วเนาะ มันตะแก่ได้นี่
ฮู้ได้ไงล่ะว่าได้ ฟังไฟบ่ลง
เว้ย หางบ่ต้องห่วง
เบ้อ
เขามันบ่พาหางขึ้นซื่อๆ ได้
มันบ่ขึ้นซื่อๆ ได้ยัง
ไฟแล้วมันกดควันเลยได้ละ
มันบ่มี
หางมันบ่ขึ้น
หางมันบ่พาหาง
เรื่องหางนี่
มันไปแต่แม่มันนี่ติ
ฉายาปีศาจหางเนาะ
ไปแต่แม่มัน
บินได้สูงซื่อๆ ดอก
แต่เก่าของเรามันลุกอยู่แถวไผ่แห้งนี่
มันจะแก่ได้ไปมือซีโร่แม่
เห็นว่าไง
มาแล้ว
ยังอยู่สูง
อย่าไปบ่หลอดอีกว่าหั่น ไฟแล่นน้ำก้นควันมาเลยยังว่านี่ ไฟแล่นก้นควันมาเลยไหม พี่ แล่นอยู่สูงควันไหม
ไหนเด่น
พ่น มองฟ้าแก่งกับฟ้าขาว
เห็นว่าเด่นนี่มังไฟ
มองช่องว่างระหว่างฟ้าแก่งกับฟ้าขาวพุ่น พ่น ฟ้าเท่าเห็นบ่
100 แล้วเด้อ
โอ้ย ได้ 200 พุ่นครับว่าง
100 แล้ว
โอ้ย ได้ 200 แต่ว่ามันไปน้ำลมพร้อมเลย บั้งไฟไปถือทางพร้อม
ไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อย
เออ ลมอุ่มไป โอ้ย ได้ 200 เตินพุ่นแล้วได้
นี่อากาศมันดีว่ะ
100 อึ่งเปลี่ยนคอก โอ้ย อึ่งหมูเปลี่ยนคอก เปลี่ยนแท้ล่ะคันเนี้ย
ถูกบัง
เดี๋ยวสุบังเอาเสีย
เดี๋ยวสุบังเลย ผู้ใดมาเอาเด้อ
มันก็สูงอยู่เด้อ
โอ้ย บั้งไฟสูงแฮง บั้งไฟได้อีกเป็นร้อยกว่า บั้งไฟข้างฟ้าน่ะ
ผม นี่เป็นนี่
ไฟอยู่ต่ำเด้นี่
ไฟทั่วนาฬิกา
มันไปน้ำลมอยู่เด้ บั้งไฟน่ะ
ไปกระเดานี่
โอ้
ต่ำๆ กระเบาของเรานี่ ต่ำกระเบาของเรา
ได้แล้ว เวลาเท่าไหร่แล้ว
บ่ ไฟมันตัดเหล้าออกไหม
โอ้ 200 อยู่เด้อ
ตัดเหล้าออก ถึง 200 ถึงอยู่ดอก
เหยียบ 200 พุ่นแล้ว บั้งไฟน่ะ ขาดบ่หลาย
เริ่มเร็วแล้ว เริ่มเร็วแล้ว
ต่อมา
เริ่มเร็วแล้ว เหยียบแล้ว
โอ้ ต่ำๆ เร็ว
เร็ว
เวลาเท่าไหร่ล่ะไปเนี่ย
บ่ลงอย่างเดียว
ไปไพ่นี่
นี่นะ ลงหน้านี่แหละนี่ ลงนี่แหละนี่ ลงบนทางนี่